วันนี้ผมมากับรถเก๋งยอดฮิตเกียร์ออโต้ปี 2018 ปีแรกผ่อน 4,400 จะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับมาพบกับน้องเจ้ารถสวยสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมมากับรถเก๋งยอดฮิตนะครับ Eco Car นะครับ 1.2 นะครับสำหรับคันนี้จะเป็น Toyota YARIS ATIV นะครับผม 1.2 J Auto ปี 2018 นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาจับต้องได้นะครับที่สำคัญคือรถสวยสภาพนางฟ้าแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับปีแรกผ่อน 4,400 บาทเท่านั้นนะครับอาจจะสวยและเดิมแค่ไหนเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูรอบคันนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับด้านหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับนี่หลอดยังขาวสะอาดอยู่เลยนะครับผมไม่มีเหลือง ไม่หมองนะครับขาวสะอาดใสกิ๊บเลยนะครับผมสำหรับคันนี้โลโก้โตโยต้านะครับแบบโครเมียมนะครับผมตัวนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวดูห้องเครื่องหน่อยนะครับผมสำหรับตัวรถก็จะเป็นตัวรถสีดำตัวรถสีดำเห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับผมสำหรับห้องเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีเบนซิน 4 สูบ 16 วาล์วนะครับผม 82 แรงม้านะครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่ผมบอกเลยว่าเครื่องเดิมทุกจุดนะครับมีระบบเบรก ABS มาให้ด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ดูได้เลยนะครับเครื่องเดิมนี้คือสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับผมเครื่องเดินนิ่งมากนะครับ ได้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน เดี๋ยวผมจะพาไปชมกันในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยนะครับผม นะครับสำหรับด้านข้างของตัวรถนะครับตัวนี้จะเป็นล้อเดิมนะครับเป็นล้อเดิมโรงงานเป็นล้อกระทะที่เราเรียกกันนะครับแต่ว่าเรามีฝาครอบล้อใส่มานะครับตัวนี้ก็จะเป็นยาง185 60เป็น ล้อขอบ15นะครับตัวนี้ครับยางปี 2020 นะครับดอกยังหนาๆอยู่เลยนะครับผมแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับผมด้านข้างของตัวรถนะครับ ตัดมาก็ตัวรถสีดำมือเปิดสีดำนะครับแล้วก็จะมีคิ้วกันศาสตร์ของ ยาริสเอทีฟนะครับนี่ยังอยู่ทั้ง4มุมเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ ล้อหลังก็ล้อเดิมโรงงานเหมือนกันนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันหน่อยนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันในส่วนของด้านท้ายของตัวรถนะครับลักษณะไฟท้ายนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ตามที่เรารีวิวเลยนะครับนี่สวยงามมากเลยนะครับผมของเดิม ไม่เหลืองไม่แตกเลยนะครับผมของเดิมโรงงานนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ยาริสเอทีฟนะครับด้านหลัง ไฟท้ายด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูกันในส่วนของ ด้านท้ายนะครับผมเปิดออกมานะครับนี่เก็บของได้เยอะพอสมควรเลยนะครับลึกมากนะครับแล้วก็ใต้ผ้านี้นะครับจะมียางอะไหล่กับแม่แรงนะครับใส่ให้อีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับนี่ให้ดูด้านท้ายนะครับเก็บของได้เยอะนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมภายในกันต่อเลยนะครับนะครับผมเดี๋ยวมาชมกันในส่วนของภายในกันต่อเลยนะครับก็ภายในนะครับคุมโทนสีดำทั้งหมดเลยนะครับกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power นะครับตัวนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 242 กิโลเท่านั้นนะครับผมสำหรับคันนี้ คูณเบาะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับจอนะครับผม จอจะเป็นจอระบบทัชสกรีนนะครับนี่จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับจอของเรานะครับ เกียร์ออโต้นะครับมือปรับอากาศแบบ manual ที่สำคัญคือระบบถุงลมนิรภัยนะครับ9 ลูกนะครับทั่วคันเลยนะครับระบบ safety ของเรา นะครับนี่ก็ภายในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris ATIV 1.2 J Auto คันนี้นะครับผมเป็นรถปี 2018 นะครับขอย้ำราคาหนึ่งรอบนะครับผม 349,000 บาทเท่านั้นนะครับผมปีแรกเอาไปเลยนะครับผ่อน 4,400 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับผ่อนสบายๆนะครับผมก็ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากสอบถามเรื่องรถนะครับผมติดต่อได้ที่เบอร์ 081-238-6699 นะครับเบอร์นี้รับสายได้ 24 ชั่วโมงถ้าโทรไม่ติด add ไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมก็ก่อนจากกันไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมจัดให้ทั่วไทยส่งทั่วไทยทำสัญญาให้ถึงหน้าบ้านฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ